ก่อนหน้านี้ก็เป็นที่ชัดเจนอยู่ครับว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ยื่นคำขาดให้พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลถอนร่างพรบปรองดองออกจากสภาอย่าให้ไปค้างคาเพื่อพร้อมที่จะผลักดันวันไหนให้ผ่านมติก็ได้แต่ปรากฏว่าถึงวันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วครับเมื่อภูมิธรรมเวชยชัยผู้อำนวยการพรรคคนใหม่ของพรรคเพื่อไทยและดูท่าเป็นผู้บริหารตัวจริงที่มีศักยภาพเพราะหลังจากที่เขารับตำแหน่งเพียง2 สัปดาห์ก็จัดสัมมนาใหญ่พรรคเพื่อไทยกำหนดทิศทางได้ผลสรุปชัดเจนจากการสัมมนาว่าจะไม่มีการถอนพรบปรองดองและจะผลักดันร่างรัฐธรรมนูญต่อไป
ว่าเรา ยังยืนยันภาระผูกพันที่พรรคมีต่อพี่น้องประชาชนที่จะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยให้มากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ยังยืนยันนะครับ
เมื่อพรรคเพื่อไทยมีท่าทีชัดเจนอย่างนี้ก็ต้องดูแหละครับว่าพันธมิตรซึ่งเคยยื่นคำขาดไว้จะเอาอย่างไรสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ